Good morning and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
You know, a few days ago, we talked about the realm of the demonic spirits.
เมื่อไม่กี่วันก่อนเราได้พูดเกี่ยวกับโลกหรือว่ามิติทางฝ่ายวิญญาณ
And uh, I want to build upon that today.
แล้ววันนี้ผมก็อยากที่จะพูดต่อจากตรงนั้นอีกนิดหนึ่ง
You know, the truth is, anyone who denies the spiritual realm is ignorant.
ความเป็นจริงก็คือใครก็ตามที่ไม่เชื่อในโลกทางฝ่ายวิญญาณก็อาจจะเป็นคนที่ขาดความรู้
Anyone who believes that the only reality is this physical world we can see and touch is ignorant.
หรือว่าสำหรับบางคนที่เชื่อว่าโลกเนี่ยก็จะมีอยู่เฉพาะโลกที่เรามองเห็นเราจับต้องได้ อันนั้นก็คือเกิดจากการขาดความรู้อีก
You know, people say things like, well, those who believe in the spiritual realm, they're just religious crazies.
บางคนก็อาจจะบอกว่าคนที่เชื่อในโลกทางฝ่ายวิญญาณก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนเคร่งศาสนาเป็นคนที่แบบว่าเชื่องมงาย
You know, actually how wrong they are.
จริงๆแล้วการที่เขาคิดแบบนั้นเนี่ยมันผิดถนัดเลย
The spiritual realm is real.
เพราะว่าโลกทางฝ่ายวิญญาณมีอยู่จริงนะ
In fact, the physical realm came from the spiritual world.
แล้วก็โลกฝ่ายร่างกายที่เรามองเห็นจับต้องได้อะก็ออกมาจากโลกทาง ฝ่ายวิญญาณ
All right, so the activities of the spiritual realm affects the physical realm.
กิจกรรมต่างๆที่กำลังทำอยู่ในโลกทางฝ่ายวิญญาณนั้นเนี่ยส่งผลกระทบมาถึงโลกฝ่ายร่างกายหรือว่าฝ่ายกายภาพของ เราด้วย
You know, behind all the mess we see in the world
เบื้องหลังความวุ่นวายความสับสนที่เราเห็นเกิดขึ้นในโลกของเราทุกวันนี้
are activities of the realm of darkness.
จริงๆแล้วมันก็เป็นการทำงานของโลกทางฝ่ายวิญญาณ
There are spirits of darkness busy working in our world.
เพราะมันมีวิญญาณแห่งความมืดที่กำลังทำงานอยู่อย่างมากมายในโลกของเรา
You know, the social problems that we know about
ปัญหาทางสังคมที่เราเห็นเกิดขึ้นในทุกวันนี้
it's not just these physical problems.
มันไม่ได้เป็นปัญหาที่อยู่เฉพาะในโลกฝ่ายร่างกายของเราเท่านั้นนะ
They are actually manifestations and results of the activities in the spiritual realm.
จริงๆมันเป็นการปรากฏสำแดงหรือเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการทำงานของโลกทางฝ่ายวิญญาณที่มีพวกวิญญาณชั่วหรือว่าอาณาจักรแห่งความมืดกำลังทำงานอยู่
And so never ever deny the spiritual realm.
ดังนั้นคุณเองจำเป็นจะต้องรู้และก็ยอมรับด้วยว่ามีโลกทางฝ่ายวิญญาณหรือว่าอาณาจักรแห่งความมืดเนี่ยอยู่จริง
Let's look at First John four one with this understanding.
ก็ด้วยความเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ละอยากให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อหนึ่งด้วยกัน
Beloved, do not believe every spirit, but test the spirits, whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world.
ท่านที่รักทั้งหลายอย่าเชื่อวิญญาณเสียทุกๆวิญญาณแต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้พยากรณ์เท็จเป็นอันมาก จารึกไปในโลก
So the Holy Spirit is teaching us through the Apostle John
พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยได้สอนเราผ่านทางอัครทูตยอห์น
that there are wrong spirits that has been sent out to deceive people.
ว่ามันมีวิญญาณชั่ววิญญาณที่ไม่ดีที่ถูกส่งออกมาแล้วก็ทำงานในชีวิตของผู้คน
Notice it says, many false prophets have gone out into the world.
เขาบอกว่าเพราะว่ามีผู้พยากรณ์เท็จเป็นอันมากจาริกไปในโลก
Not going to.
ไม่ใช่ว่ากำลังจะนะ
They've gone out already. They are, they're operating in our world today.
คือมันออกมาจากโลกทางฝ่ายวิญญาณแล้วตอนนี้มันก็กำลังทำงานอยู่ในโลกทางฝ่ายกายภาพของเรา
If you look at the, um, the history of most religions,
ถ้าเราดูจากในประวัติศาสตร์ของศาสนาต่างๆ
uh, you will see that it started with one person,
เราก็จะเห็นว่ามันเริ่มต้นมาจากคนหนึ่งคน
a so-called prophet that received some kind of special revelation uh, in somehow.
ที่เรียกว่าเป็นผู้พยากรณ์ซึ่งคิดว่าตัวเองเนี่ยได้รับการเปิดเผยสำแดงอะไรบางอย่างมา
And the, and they, they, you know, they, they got some kind of doctrine out of that.
แล้วเขาก็บอกว่าเขาได้รับสิ่งที่เป็นหลักคำสอนมาจากโลกทางฝ่ายวิญญาณหรือจากนิมิตอันนั้น
And that's how most religions came into existence.
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดของศาสนา
You know, a lot in, in, from our point of view, these are false prophets.
แต่ถ้าจากมุมมองของเราเราก็จะเห็นว่าตรงนี้แหละคือถือว่าเป็นผู้พยากรณ์เท็จ
The message, the revelation, the doctrine they got is not from the Spirit of God.
การเปิดเผยสำแดงหรือหลักคำสอนที่เขาได้รับมาเนี่ยไม่ได้มาจากพระเจ้า แน่นอน
You know, these are really demonic spirits that gave them, you know, false doctrinal revelations.
เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่วิญญาณชั่วเนี่ยได้ให้การพยากรณ์เท็จกับเขาหรือว่าให้การเปิดเผยสำแดงหลักคำสอนที่ผิดกับพวกเขา
You know, that's why the Bible is teaching us believers,
พระคัมภีร์จึงได้สอนเราซึ่งเป็นผู้เชื่อว่า
do not believe every spirit.
คืออย่าเชื่อวิญญาณเสียทุกๆวิญญาณ
Now, what does it mean?
หมายความว่ายังไงเหรอ
It means don't just believe something because it sounds spiritual.
ก็หมายความว่าไม่ใช่ว่าอะไรที่เราได้ยินมาแล้วมันดูเป็นฝ่ายวิญญาณจังเลยเราก็จะเชื่อตามนั้นไปหมดนะ
I mean, look at the doctrines of most religions.
ก็ให้เราดูหลักคำสอนของศาสนาโดยส่วนมากแล้วอะ
Right? They sound good. They sound very spiritual.
ฟังดูดีนะฟังดูฝ่ายวิญญาณ
You know, but the Bible says don't believe every spirit.
แต่พระคัมภีร์ก็เตือนเราว่าอย่าเชื่อวิญญาณเสียทุกๆวิญญาณ
Because just like there is the Holy Spirit, there are also demonic spirits.
ก็อย่างที่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ใน เอ่ออาณาจักรแห่งความมืดมันก็มีวิญญาณชั่วเหมือนกัน
And these demonic spirits will give false revelations to people so that, so that they can mislead other people.
วิญญาณชั่วหรือว่าพวกวิญญาณภูตผีปีศาจมันก็สามารถที่จะให้หลักคำสอนที่ผิดกับผู้คนเพื่อที่มันจะสามารถนำชีวิตของเขา ได้
All right, so first of all, what we learn is this.
ก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราได้เรียนรู้ตรงนี้ก็คือ
Don't believe something just because they sound spiritual.
อย่าเชื่อไปหมดเพราะว่ามันฟังดูแล้วเป็นฝ่ายวิญญาณจัง เลย
All right, don't just believe them.
อย่าไม่ใช่ว่าฟังปุ๊บก็เชื่อเลย
Then it says, but test the spirits.
ในข้อนี้บอกว่าแต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆความหมายตรงนี้ก็คือ
What it means is this. Every spiritual teaching,
ทุกการสอนที่เป็นคำสอนทางฝ่ายวิญญาณ
every spiritual experience,
ทุกประสบการณ์ที่เราได้รับและเราคิดว่านี่คือประสบการณ์จากโลกทางฝ่ายวิญญาณ
every spiritual sounding philosophies,
หรือว่าหลักปรัชญาใดๆที่ฟังดูแล้วฝ่ายวิญญาณมาก
we must test where their source is.
เมื่อเราได้ยินเมื่อเราได้รับมาเราจำเป็นจะต้องมาตรวจสอบด้วยว่าแหล่งที่มานั้นมาจาก ไหน
It says, test the spirits.
เพราะในข้อนี้เนี่ยบอกเราว่าจงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆ
Did it come from the Spirit of God?
ว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่
Or did it come from demonic spirits?
หรือว่ามาจากพวกวิญญาณผีปีศาจต่างๆ
Now, the big question is, how do we test?
คำถามที่สำคัญก็คือแล้วเราจะพิสูจน์ด้วยวิธีไหนล่ะ
With what do we test the spirits?
แล้วเราจะเอาอะไรมาเป็นตัวที่ใช้ในการพิสูจน์วิญญาณนั้น ๆ
This is the reason we thank God for the written word of God.
และนี่คือสิ่งที่เราจะต้องขอบคุณพระเจ้าเลยสำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้
God gave us His written word
พระเจ้าได้ให้ถ้อยคำของพระองค์บันทึกเอา ไว้
so that we can know His nature,
เพื่อเราจะได้รู้พระลักษณะของ พระองค์
we can know His ways,
เพื่อเราจะได้รู้จักสิ่งที่เป็นวิถีทางของ พระองค์
we can understand the spiritual world.
และเพื่อที่เราเองจะได้มีความเข้าใจกับโลกทางฝ่ายวิญญาณให้ถูก
Right.
ต้อง
We can understand the truth of, of God.
เราจะได้เข้าใจเกี่ยวกับความจริงของ พระเจ้า
We can understand the truth of how salvation comes.
เราจะได้เข้าใจด้วยว่าความรอดนั้นมาจากไหน
We can understand the, the character of God.
จะทำให้เราได้เข้าใจเกี่ยวกับคุณลักษณะต่างๆของ พระเจ้า
And so that the answer to the question of how do we test the spirits
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะตอบคำถามที่ว่าเราจะพิสูจน์วิญญาณนั้นๆได้อย่างไร
is by the Word of God.
ก็คือโดยการใช้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นเครื่องวัด
That's it, brothers and sisters. If you understand this,
จริงๆตรงนี้มันง่ายๆมากถ้าคุณเข้าใจนะ
if you learn to test every spirit by the Word of God,
แล้วคุณเรียนรู้ฝึกฝนที่จะทดสอบทุกอย่างเลยอะด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า
you will be protected from believing wrong things. You'll be protected from deception.
คุณเองก็จะ เห็นว่าตัวเองได้รับการปกป้องจากการถูกหลอกหรือว่าคำสอนที่ผิด
You know, because the goal of deception is bondage
เพราะเป้าหมายของการล่อลวงก็คืออยากให้เราตกเป็นทาสของมัน
and destruction.
และอยากที่จะเห็นชีวิตของเรานั้นโดนทำลาย
Right? So when we learn to test the spirits by the Word of God,
และเมื่อเราเนี่ยเรียนรู้ฝึกฝนที่จะทดสอบทุกวิญญาณด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
we will easily know
เราก็จะรู้เลย
if a certain doctrine comes from God or not,
ว่าหลักคำสอนอันนี้เนี่ยมาจากพระเจ้าจริงหรือ เปล่า
whether a certain experience comes from God or not,
หรือว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้นน่ะมาจากพระเจ้าจริงไหม
or whether any religion or spirituality comes from God or not.
ว่าสิ่งที่มันเป็นศาสนาหรือว่าพิธีกรรมต่างๆเหล่านี้มาจากพระเจ้าจริงหรือ เปล่า
You know, we test it with the Word of God.
เราจำเป็นจะต้องทดสอบหรือพิสูจน์สิ่งเหล่านั้นด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
Which takes, if we take this further, which means <laughs> we must know the Word of God, brothers and sisters.
คือถ้าเราขยายความตรงนี้มากขึ้นก็หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องรู้จักถ้อยคำของพระเจ้า
Right.
ด้วย
If we don't know the Word of God, how are we gonna test the spirits?
เพราะถ้าเราไม่รู้จักถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยเราจะไปทดสอบวิญญาณนั้นๆได้ยังไง
You know, we must thoroughly know the Word of God.
เราจำเป็นจะต้องรู้และเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้าให้ถูกต้อง ด้วย
Because to know the Word of God is to know God.
เพราะว่าการที่เราได้รู้จักถ้อยคำของพระเจ้าก็เท่ากับเราได้รู้จักพระเจ้า ด้วย
To know the Word of God is to know the truth.
การที่เราได้รู้จักกับถ้อยคำของพระเจ้าก็เท่ากับเราได้รู้จักว่าอะไรเป็นความ จริง
You know, we are doing a series on the end times.
ตอนนี้ในคริสตจักรของเราเรากำลังสอนเกี่ยวกับเรื่องของยุค สุดท้าย
All right, and, and, and maybe by the time we've already done the series, you know.
หรือว่าวันนี้เมื่อคุณได้ดูเราเนี่ยเราอาจจะสอนเรื่องของยุคสุดท้ายจบไปแล้ว ก็ได้
And you can go back and listen to those sermons on our YouTube channel.
คุณก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคำสอนในเรื่องนั้นเนี่ยจากช่อง YouTube ได้นะครับ
But in that, I said that one of the signs of the end times
เพราะว่าในการสอนเรื่องนั้นเนี่ยผมก็ได้พูดเอาไว้ว่าเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของยุคสุดท้าย
is great deception.
ก็คือการล่อลวงที่จะเกิดขึ้นอย่างมากมาย
Right? Not just deception, great deception.
ไม่ใช่เป็นการล่อลวงธรรมดาแต่ว่ามันเป็นการล่อลวงครั้งยิ่งใหญ่เลย
Because for the devil to be able to work in this earth and destroy people's lives,
เพราะในการที่มารมันจะสามารถทำงานในโลกใบนี้แล้วก็ทำลายชีวิตของผู้คนได้นั้น
people will have to be blinded from the truth and deceived first.
คือผู้คนเนี่ยเขาจะต้องแบบไม่ได้รู้จักความจริงไงแล้วเขาก็เหมือนกับว่าถูกหลอกได้ง่ายๆเลย
You know, thank God
ขอบคุณ พระเจ้า
that we have the Word of God, the truth, the measure of truth.
ที่เราเองเนี่ยมีถ้อยคำของพระเจ้าเราได้รู้จักว่าเราสามารถใช้ถ้อยคำในการเป็นเครื่องชี้วัดว่าสิ่งนั้นมาจากพระเจ้าหรือเปล่า
And it's the smartest thing to do
และมันก็คือสิ่งที่ฉลาดและปลอดภัยที่สุดด้วย
is to test everything in this world by the Word of God.
ที่เราควรจะต้องพิสูจน์ทดสอบทุกอย่างในโลกนี้ด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
When you know the Word of God,
เมื่อคุณรู้จักถ้อยคำของพระเจ้า
you can easily know, no, that didn't come from God. No, that, yes, that came from God.
ก็จะทำให้คุณรู้อย่างง่ายๆเลยว่าอืมอันนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้าละอ๋อแต่อันนี้เหรอใช่มาจากพระเจ้าแน่นอน
Yeah, yes, that direction is of God. No, that direction is not of God.
คือใช่เลยว่าอ๋อเส้นทางนี้เนี่ยมาจากพระเจ้าแต่อืมเส้นทางนั้นเหรอไม่ไม่ใช่อย่างแน่นอน
It's a sure working method God has given us.
เพราะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งเป็นวิธีอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากๆที่พระเจ้าให้กับเรา
You know, our understanding of marriage, for example,
อย่างยกตัวอย่างเช่นความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตการแต่งงานของเรา
must be tested by the Word of God.
เราก็จำเป็นจะต้องนำมาตรวจสอบหรือพิสูจน์ด้วยถ้อยคำของพระเจ้าเหมือนกัน
Then you will know,
แล้วเพื่อคุณจะได้ รู้
right, what is marriage of God and what is marriage not of God.
ว่าอะไรที่เป็นชีวิตคู่ที่มาจากพระเจ้าและอะไรที่ไม่ใช่
Or you can apply this to any aspect of our lives.
หรือว่าคุณสามารถที่จะนำตรงนี้ไปใช้กับเรื่องอื่นๆในชีวิต ได้
The Word of God is always our measuring stick.
เพราะยังไงถ้อยคำของพระเจ้าจะต้องเป็นเครื่องชี้วัดสิ่งเหล่านั้นเสมอว่ามาจากพระเจ้าจริงหรือ เปล่า
And like I said, deception is gonna increase more and more and more.
อย่างที่ผมได้บอกเอาไว้แล้วว่ายังไงการถูกหลอกการล่อลวงเนี่ยมันก็จะมีเกิดมากขึ้นในโลกของ เรา
I mean, the Bible says that nations will be deceived.
พระคัมภีร์บอกเลยว่าประชาชาตินั้นก็จะถูกหลอก
Right? Think about a whole nation being deceived.
ลองคิดดูสิว่าทั้งประเทศเนี่ยถูกหลอกกันหมดเลยอ่ะ
<laughs> That's great deception.
อันนี้ถือว่าเป็นการถูกหลอกที่แบบรุนแรงมากเลย นะ
But we have the most effective way to test the spirits.
แต่อย่าลืมว่าเราก็มีวิธีที่ดีที่สุดที่ทรงพลังที่สุดที่จะใช้ในการทดสอบทุกวิญญาณ
And that's the Word of God.
นั่นก็คือถ้อยคำของ พระเจ้า
And as things come our way, as we walk in the plan of God,
และเมื่อมันมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในขณะที่เราเองดำเนินชีวิตตามแผนการของ พระเจ้า
we use the wisdom of the Word of God
เราก็จะสามารถใช้สติปัญญาที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้าได้
to keep walking in a path God has prepared for us.
เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตต่อไปตามแผนการตามเส้นทางที่พระเจ้ากำหนดให้กับเราได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for your word.
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์
Your word is light, your word is truth.
ถ้อยคำของพระองค์เป็นความจริงเป็นความสว่างในชีวิตของเรา
We thank you for the Holy Spirit
เราขอบคุณสำหรับพระวิญญาณ บริสุทธิ์
who guides us to all truth.
ที่พระองค์เองจะเป็นผู้นำเราไปสู่ความจริงทั้ง มวล
We thank you that we can live free of deception.
แล้วเราขอบคุณพระองค์ที่เราสามารถดำเนินชีวิตโดยไม่ถูกหลอกได้
In Jesus' name we pray.
เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู
Amen.
เอเมน
Well, have a blessed week. We will see you again soon.
และขอให้คุณเห็นพระพรพระเจ้าเกิดขึ้นทั้งอาทิตย์เลยนะครับ แล้วยังไงสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่